ครับผมสวัสดีครับผมเพื่อนสมาชิกกลุ่มบ้านสวนศิริวรรณอ่ะ อันนี้เกษตรวันหยุดครับวันนี้วันอาทิตย์เนาะ ไม่ได้ออกไปขายของไม่ได้ไปเปิดร้านนะครับก็อยู่กับสวนแล้วครับ ฮะ เดี๋ยวผมหาที่กลับกล้องก่อน เกษตรวันหยุดนะครับ ไม่ได้ทำเองนะอันนี้แม่แงะเป็นคนทำนะครับ เราก็มาช่วยเขานิดๆหน่อยๆ ในช่วงของวันหยุดครับ ปรับแสงได้แล้ว ครับ เป็นผักกวางตุ้งเนาะทั้งหมดนะครับ ประมาณ2งานครับผม กลุ่มบ้านสวนศิริวรรณตรงนี้เป็นผักปลอดสารนะครับ 1,000,000% ครับเป็นกลุ่มงานของ มหาลัย มหาสารคามนะครับนี่ครับแปลงทางนู้นครับผมก็ส่งไปปลายงานนู่นนะฮะ ก็เพิ่งจะลงใหม่แตะใหม่แล้วก็อยู่ด้าน ลงเครื่องกรองน้ำนะครับนี่ฮะ ล้วนๆเลยครับ ก็ทำหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่แงะเป็นแม่แดงนะครับแล้วก็ส่วนของแฟนมาช่วยกันทำด้วยนะครับ ฮะ ก็หาอะไรลง YouTube หน่อย ไม่ได้อัพ YouTube มา2วันนะครับ ตรงนี้เดิมทีทำเป็นถั่วลิสงนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นหน้าแล้งละ แบบนี้ เกิดปัญหาคือดินของเราเป็นทรายนะครับแล้วก็ใช้ลักษณะการ สูบเติมน้ำลงไปแช่เลยนะครับในร่องผักนะครับ อากาศสบายๆหัวค่ำ ครับผม คลิปนี้ทำคลิปสั้นๆครับผมดินตรงนี้ซุยนะเป็นดินแต่เป็นปัญหาคือทราย ไม่ค่อยจะอุ้มน้ำสักเท่าไหร่นะครับ ครับสวัสดีครับ